สวัสดีครับ ผมยงยุทธ ชัยพรหมประสิทธิ์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสโคปจำกัด การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำเลจะเป็นที่ตั้งยังไม่พอ สมัยนี้ถ้าต้องการตลาดที่เรียกว่า หรูหราหรือว่า Luxury นะครับ ผมคิดว่าการออกแบบสำคัญ ซึ่งแนวทางในการออกแบบนี้มันจะทำให้ตึกเนี่ยอยู่ได้ยาว ทันถัดมาก็คือเรื่อง Facility ที่อยู่ในตึก ก็จะสร้างความหรูหราให้กับตึกนะตึกไหนที่มี Facility เยอะ พื้นที่การใช้สอยเยอะ ก็จะหมายความว่าความหรูหรา และอันถัดมาก็คือการให้บริการและความเป็นส่วนตัว ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็คือการประกอบของคำว่าหรูหรา ที่ดินแปลงนี้ดูศักยภาพแล้วเนี่ยสามารถทำได้ มันไม่ได้ทำได้ทุกแปลง ถ้าหลุดเข้าไปอีก สองถึงสามร้อย เมตรในซอยผมก็ไม่ทำ นะครับ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ผมเชื่อว่าทำได้นะเราก็ได้ที่ปรึกษาจากต่างประเทศจากนิวยอร์กนะครับสองเจ้า เจ้าหนึ่งก็เป็นผู้ช่วยในเรื่องของสถาปัตยกรรม ก็คือบริษัท เค พี เอฟ บริษัท เค พี เอฟ เนี่ย ในระยะ ยี่สิบ ปีหลังเขาสร้างตึกในเมืองไหน ตึกนั้นจะเป็นแลนด์มาร์ค เราก็หวังว่าตึกนี้มันควรจะเป็นแลนด์มาร์คตึกหนึ่งในเมืองไทยเหมือนกัน ภายนอกยังไม่พอภายในเนี่ย เราก็เลยได้บริษัทโทมัสยูเฮนเซน โทมัสยูเฮนเซนนี่เป็นผู้ออกแบบภายในที่ดังที่สุดคนหนึ่ง ในนิวยอร์ก ผลงานที่เขาทำออกมาเนี่ยก็ร้านอาหารมิชลิน ห้า ดาวดังๆในนิวยอร์กก็ออกแบบโดยโทมัสยูเฮนเซน บ้านมหาเศรษฐีหลายๆหลัง ก็ออกแบบโดยโทมัสยูเฮนเซน และการที่จะทำให้ลูกค้า มาอยู่กับเราต่อ ในระยะยาวได้ เราก็ต้องดูแลลูกค้าให้ดีให้ลูกค้าเนี่ยได้รับผลตอบแทนที่กลับไปเกินความคาดหวังของเขาไม่ว่าในแง่ของการลงทุนหรือการอยู่อาศัย ถึงเวลาเมื่อเรามีโครงการใหม่เขาก็จะกลับมาคิดถึงเราก่อน ครับ ผมว่า Quiet Luxury มันเป็นรูปแบบหนึ่ง ในการทำในการออกแบบในการเลือกซื้อ คือเราทำสไตล์ของเราอยู่แล้ว จะเห็นรูปตึกของเราการออกแบบของเราเนี่ยเราเป็นแบบที่ timeless แล้วก็อยู่ได้ยาว เราไม่ถึงกับคลาสสิก เราเป็นลักษณะ contemporary modern ด้วยซ้ำ ซึ่ง บังเอิญในระยะหลังเนี่ย quiet luxury กำลังมา สิ่งที่คนไม่ทำเนี่ยใน quiet luxury สมัยก่อนเนี่ยซึ่งเราเรียกว่า contemporary modern เนี่ยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่า คุณภาพของวัสดุสำคัญมาก ถ้าเราจะทำอะไรที่มันเรียบวัสดุจะต้องดี แล้วก็อยู่ได้ยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราต้องเลือกวัสดุดี มันก็คุณภาพดีแล้วก็ราคาสูง อันนี้คือวิธีการทำ real estate แบบหนึ่งเหมือนกัน เราทิ้งพื้นที่เพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูง ความเงียบสงบที่เราใส่ให้กับโครงการไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เราเลือกใช้ในการทำให้ลดเสียง ลดความร้อน ตัวอย่างพวกนี้มันจะเป็นตัวที่จะจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงหลักการในการพัฒนาตัวนี้ก่อน แล้วก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยพอเข้ามาจะรู้สึกว่าที่กลางเมืองแบบนี้ location ที่ดีที่สุดในเมืองไทยแบบนี้เนี่ยทำไมมันถึงได้เงียบสงบ แล้วก็อยู่สบายได้ขนาดนี้ก็คือความยั่งยืน ทำไมเราถึงต้องลงทุนสูงในวัสดุบางตัว ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีเหตุผล แต่เราต้องลงทุนในบางตัว อาทิเช่น ทำไมเราต้องใช้หิน ผมลงทุนในเรื่องของ stone เนี่ย แทนที่ผมจะใช้ tile ที่เหมือน stone ผมเชื่อว่าหลายท่านบอกดูไม่ออก แต่เราคิดว่าไม่เป็นไร ดูออกดูไม่ออกไม่ใช่ point point ของผมคือหินอ่อนเนี่ยอยู่ได้เป็นพันปีนะ คือปูทีเดียวจบแต่ผมปูไม้เนี่ยถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ยี่สิบ ปี อาจจะต้องเปลี่ยน เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของของการอยู่ในระยะยาวนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเลือกใช้ในโครงการ ขอบคุณครับ